ผ่อนชุดนักเรียนก็มีแล้วนะฮะปีนี้เนี่ยต้องถึงขั้นนั้นเลยเหรอฮะ
เชียงใหม่เห็นไหมคะข่าวปีนี้ก็คือมีความพยายามของผู้ประกอบการที่อยากจะทำให้เด็กมีชุดนักเรียนนะแต่ภาพการผ่อนชุดนักเรียนนี่แหละมันสะท้อนภาวะความเปราะบางทางเศรษฐกิจพอสมควรนะคะคุณผู้ชมคะมีข้อมูลตัวเลขนะคะจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเรียกกันย่อๆว่ากสศเขาสำรวจว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อะค่ะทำให้เด็กมีความเปราะบางมากขึ้นทำให้ครอบครัวมีความยากจนมากขึ้นนะคะและนั่นทำให้เกิดภาวะเด็กยากจนพิเศษมากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะโควิดทำให้เด็กที่เขาเปราะบางกันอยู่แล้วยิ่งเปราะบางมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะคะมีรายงานแบบนี้ชัดเจนจากหลายพื้นที่จุดหนึ่งลองชมภาพตัวอย่างนะคะจากในพื้นที่ศูนย์บ่อยางพึ่งพาตนเองที่จังหวัดสงขลาเล่าสั้นๆที่นั่นนะคะเขามีศูนย์เพื่อให้ผู้ปกครองหรือเด็กเข้าไปปรึกษาแต่ปรากฏว่าช่วงโควิด สิบเก้า เจอว่าผู้ปกครองเดินเข้าไปปรึกษาที่ศูนย์บ่อยางพึ่งพาตนเองเนี่ยนะคะ กว่าร้อยละแปดสิบ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ที่ผู้ปกครองเข้าไปพูดคุยก็คือปัญหาภาวะทางเศรษฐกิจนะคะตกงานขาดรายได้หรือว่าถูกเลิกจ้างสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ทำให้เปิดเทอมอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้เราอาจจะได้เห็นภาพเด็กๆที่นั่นอายุเฉลี่ยระหว่าง เก้าถึงสิบหก ปีเป้าหมายคือเขาไปทำงานช่วยพ่อแม่แต่ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ
ระลอกนี้ผลจากโควิดคาดว่าเด็กที่จะหลุดออกมาจากระบบการศึกษาน่าจะแตะหลักร้อย ชุมชนที่มีความเปราะบางมากนะคะเรื่องการศึกษา น่าจะไปทางเก้าเซ้งเพราะเด็กๆเดิมเขาก็หลุดออกนอกระบบก็ค่อนข้างเยอะวัยช่วงเก้าขวบถึงประมาณสัก สิบห้าสิบหก ที่เยอะสุดน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงนะคือเด็กเขาถูกบังคับอะให้ดูแลดูแลผู้สูงอายุแทนพ่อแม่ก็เรื่องการศึกษานี่คือเป็นเป็นเรื่องรองเลยเขาต้องคิดอย่างเดียวเรื่องให้มีชีวิตรอดด้วยการมีอาหารคือเรื่องอาหารนี่ต้องเป็นเรื่องหลัก
ในช่วงโควิด สิบเก้า ศูนย์บ่อยางพึ่งพาตนเองจังหวัดสงขลา มีคนที่เข้ามาปรึกษาปัญหาครอบครัว และมากกว่าครึ่ง มาจากชุมชนแออัดที่มีรายได้น้อย จากการสำรวจข้อมูล หนึ่งใน ห้าสิบห้า ของชุมชนเทศบาลเมืองสงขลา พบว่าเด็กๆในชุมชนจำนวนหลักร้อย มีแนวโน้มหลุดออกจากระบบการศึกษา เพราะฐานะทางครอบครัวยากจน พ่อแม่ตกงาน จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันกับพี่เวช ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสงขลา หนึ่งในคนที่เข้ามาขอคำปรึกษา ศูนย์บ่อยางพึ่งพาตนเอง หลังจากถูกเลิกจ้างจากร้านอาหาร รายได้ตอนนี้ลดลงจนเกือบเป็นศูนย์ ส่วนรายจ่ายยังคงเท่าเดิม ทั้งค่าบ้าน ค่าอาหารรายวัน ค่าใช้จ่าย ตอนนี้ความกังวลมีเพิ่มมากขึ้น เพราะลูกๆทั้งสามคนอยู่ในช่วงใกล้จะเปิดเทอม
ทีนี้ก็มามีปัญหาปัญหาเรื่องลูกด้วยอะไรด้วยว่าอยากจะให้คนโตเขาได้ไปโรงเรียนจากที่ได้ทำงานวันละสามร้อยก็ยังอยู่ได้เพราะอีกอย่างหนึ่งเราอยู่บ้านเขาเราอยู่ที่ร้าน คือเราไม่ต้องซื้อกับข้าวแต่ตอนนี้เราต้องมาซื้อข้าว
ศูนย์บ่อยางพึ่งพาตนเองเป็นการรวมตัวกันของคนในชุมชนนะครับ พยายามเข้ามาช่วยเหลือเรื่องคุณภาพชีวิตของเด็กๆกลุ่มเปราะบาง เบื้องต้นเรื่องอาหารใส่ปิ่นโต แจกจ่ายให้กับคนในครอบครัว มีกิจกรรมลดรายจ่าย สร้างรายได้เล็กๆน้อยๆ รวมถึงการสร้างความรู้ทักษะอาชีพให้กับเด็กๆ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้
การประเมินตัวเลขว่าจะมีเด็กสักประมาณร้อยคนจากชุมชนเดียวในพื้นที่จังหวัดสงขลาที่จะหลุดออกมาจากระบบนี่เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมแต่ยังดีค่ะที่นั่นยังมีเรื่องของเครือข่ายชุมชนในการประคับประคองกันอย่างน้อยๆก็ให้ได้อิ่มท้องกันไปก่อนนะคะอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมขยับไปดูการรายงานจากพื้นที่ภาคเหนือ ดิฉันชวนดูภาพจากชุมชนหมู่บ้านเลียบคันคลองชลประทานตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางนะคะ คุณอนุพงษ์ตาจินะค่ะลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านที่นั่นซึ่งชุมชนตรงนี้คนที่อาศัยอยู่เป็นแรงงานชาวไทยนะคะเป็นกลุ่มคนจนเมืองจะพูดแบบนั้นก็คงไม่ผิดเพราะมีความไม่มั่นคงอยู่สองเรื่องเรื่องแรกไม่มั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัยดูจากสภาพบ้านนะคะเขาอยู่ในที่ของราชพัสดุ เรื่องที่สองค่ะไม่มั่นคงเรื่องของรายได้และอาชีพเพราะส่วนใหญ่ทำงานรับจ้างทั่วไปรับจ้างก่อสร้างเก็บของเก่าบ้างนะคะและเด็กๆที่นี่ค่ะจำนวนมากเรียนอยู่ระดับชั้นประถมศึกษา ไม่มั่นคงสองเรื่องประกอบกับน้องๆอยู่ในชั้นประถมศึกษานะคะชั้นประถมเนี่ยใช้เงินไม่น้อยคุณผู้ชมคะเพราะก่อนหน้านี้จำได้ไหมเรียนออนไลน์คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรายได้ไม่ค่อยจะมีแล้วค่ะแต่ว่าพยายามดิ้นรนเพื่อให้ลูกๆมีอินเทอร์เน็ตใช้มีอุปกรณ์ที่สามารถที่ทำให้เด็กเรียนรู้ได้พอมาเจอรอบนี้กำลังจะเปิดเทอมภาระใหญ่มาอีกแล้วเรื่องชุดนักเรียนนี่แหละค่ะ
มีเป็นส่วนเรื่องอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทยอยซื้อทีละอย่างทีละอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะซื้อพร้อมกันหมดเลยไม่ได้ ไม่ค่อยได้ไปทำงานเท่าไหร่อะค่ะ มันก็หนักใจอะค่ะไหนจะต้องซื้อโทรศัพท์ ค่าเน็ตอีกอะค่ะ ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้เรียน ไม่เหมือนไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ เด็กบางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจ แล้วถ้าเรียนออนไลน์ออนไลน์นี่คือเราสอบถามอะไรไม่ได้อะค่ะเวลาเรียนใช่ไหมคะ แต่อย่างไปเรียนโรงเรียนนี่ถ้าอย่างเราไม่เข้าใจเด็กไม่เข้าใจก็สามารถถามครูได้
ดิฉันมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมหลายท่านตั้งคำถามว่าเอ้าเรียนฟรีมีอยู่จริงไหมนะคะต้องบอกว่าค่าเรียนฟรีในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานมีอยู่จริงค่ะแต่อุปกรณ์ accessory ต่างๆนะคะชุดหนังสืออุปกรณ์อะไรเนี่ยมันไม่ฟรีแล้วมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะนักวิจัยจากสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการสนับสนุนองค์ความรู้และเครือข่ายเด็กนอกระบบการศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครวิเคราะห์เอาไว้บอกว่าเศรษฐกิจที่ติดพิษโควิด สิบเก้า ต่อเนื่องยาวนานเป็นความอ่อนไหวของทุกครอบครัวนะคะที่สำคัญความอ่อนไหวตรงนี้มันไปจุดประกายให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์และความรุนแรงของครอบครัวซึ่งความรุนแรงในครอบครัวนี่แหละค่ะผลักให้เด็กออกจากระบบง่ายขึ้นค่ะ
พอโควิดระลอกใหม่เนี่ยที่ทำให้เรื่องของการทำงานที่ลดลงนะครับรายได้ลดลงการตกงานต่างๆเนี่ยก็ส่งผลกระทบทำให้เด็กๆในครอบครัวต่างๆโดยเฉพาะในชุมชนแออัดเนี่ยตอนนี้ยังยังประเมินลำบากนะครับเพราะเพราะมันเป็นสถานการณ์ที่ที่มันยังยังไม่ได้เปิดเทอมคิดว่ามันมันน่าจะมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะใน น้องๆที่อยู่ในช่วงชั้นที่เป็นช่วงรอยต่อนะครับเช่น ที่จะต้องย้ายโรงเรียนเนาะเช่นประถมมามามัธยมนะครับม.ต้นมาเป็นม.ปลายนะครับโดยเฉพาะช่วงม.ต้นมาเป็นม.ปลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ เราพะวงมากนะครับเพราะว่าจะเป็นจุดที่น้องๆจะอยู่ในวัยที่เริ่มเข้าสู่วัยแรงงานเริ่มหารายได้ได้แล้วนะครับหลายครัวเรือนก็ก็ ก็อาจจะไม่มีกำลังที่จะส่งน้องๆแล้วน้องๆก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาอาจจะหารายได้เพื่อมาจุนเจือครอบครัวดีกว่าอันนี้คือคือเราเราคิดว่าสถานการณ์สักเดือนอีกสักอีกเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเริ่มเห็นชัดมากขึ้นถ้าภาครัฐยังไม่ได้มีนโยบายเรื่องการสนับสนุนการศึกษา
คือปีนี้ไฟเห็นชัดเลยปรากฏการณ์คือหลายที่อะพี่ปูผ่อนชุดนักเรียนกันเลย คือมันเคยมีอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่า
แต่ปีนี้ชัดเจน
หลักๆนะครับพอเปลี่ยนช่วงชั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับคนนึงเนี่ยอย่างต่ำต้องมี สามพัน
ค่ะ
คือต่อให้ รัฐบาลมีนโยบายเรียนฟรีก็จริงนะครับแต่การการเข้าถึงการศึกษามันไม่ได้มีแค่เรื่องค่าเทอมเนาะมันมีทั้งเรื่องชุดนักเรียนมีเรื่องค่าเดินทางมีเรื่องค่าอาหารต่างๆนะครับภาระค่าใช้จ่ายจำนวนมาก จากเปิดเทอมเนี่ยไม่ใช่น้อยและในภาวะเศรษฐกิจอย่างปัจจุบันเนี่ยมันมันยากมากนะครับที่จะทำให้ มีค่าใช้จ่ายมีทุนรอนที่จะเข้าสู่การศึกษาครับ
ค่ะ ทีนี้เราจะต้องมีข้อเสนอในการแก้ไขเรื่องนี้ทั้งระยะกลางระยะยาวอย่างไร บนโจทย์ที่ถ้าเด็กอยากเข้าถึงต้องเข้าให้ถึง แต่ถ้าเด็กรู้สึกว่าการศึกษาอาจจะไม่ตอบโจทย์ก็ต้องมีระบบตะแกรงในการช่วยเขาด้วยอะค่ะ
ในระยะสั้นเนี่ยแน่นอนช่วงเปิดเทอมหรือว่าช่วงก่อนเปิดเทอมหรือหลังเปิดเทอมไปได้สักพักเนี่ย ความช่วยเหลือทางด้านครัวเรือนต่างๆนะครับพวกความช่วยเหลือด้านปากท้องฉุกเฉินต่างๆนะครับพวกถุงยังชีพอุปกรณ์การเรียนเนี่ยอันนี้ต้อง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 มานะครับต้องมาอย่างรวดเร็วนะครับที่ที่ที่จะทันกับสถานการณ์นะครับและอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าประเด็นที่ที่น่ากังวลนะครับก็คืออาจจะต้องมีการมอนิเตอร์ว่า ปัญหาทางเศรษฐกิจที่มันมีอยู่ตอนนี้ทำอย่างไรไม่ให้มัน ไปเป็นต้นตอของปัญหาครอบครัวและสังคมนะครับเพราะว่า tension หรือความเครียดทางเศรษฐกิจในครัวเรือนหลายๆครัวเรือนเนี่ยมันทำไปสู่นำไปซึ่งความรุนแรงนะครับความขัดแย้งต่างๆในในครัวเรือนซึ่งเป็นจากงานวิจัยของเราเนี่ยพบว่า มันเป็นปัจจัยหลักที่ผลักให้เด็กเนี่ยออกนอกระบบการศึกษานะครับคือความยากจนเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานแต่ปัจจัยผลักเนี่ยจะเป็นปัจจัยเรื่องของครอบครัวเป็นหลักนะครับความขัดแย้งรุนแรงต่างๆนะครับทีนี้ในระยะกลางระยะยาวนะครับเราอาจจะต้องมาดูนะครับเช่น อย่างที่บอกไปนะครับ ช่วงนี้เราอาจจะยังช่วงเปิดเทอมใหม่ๆอาจจะยังไม่ไม่เห็นน้องๆออกนอกระบบนะครับแต่สถานการณ์ที่มีแนวโน้มที่จะรุนแรงต่อเนื่องและยาวนานเนี่ยนะครับน่าจะส่งผลให้ แนวโน้มพวกนี้ยังดำเนินต่อไปเราอาจจะต้องมีระบบมอนิเตอร์นะครับตัวโรงเรียนเนี่ยนะครับต้องลงไปสแกนได้แล้วนะครับตั้งแต่ตอนนี้นะครับว่าบ้านไหนครอบครัวไหนเด็กคนไหนมีปัญหาเพื่อที่จะได้ support ได้ตรงจุดนะครับหรือว่าเรื่องของ การ ออกแบบนะครับเช่นอย่างอย่างที่บอกว่าบางบ้านเนี่ยน้องๆส่งน้องๆไม่ไหวน้องๆไปทำเราจะออกแบบการศึกษาอย่างไรนะครับเรามีกศนมีอะไรต่างๆนะครับเรามี เอ็น จี โอ ที่ช่วยเรื่องนี้นะครับเราจะออกแบบอย่างไรให้น้องๆเนี่ยยังเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยได้นะครับเพื่อเพื่อที่วันหนึ่งเขาอาจจะกลับเข้ามาเรียนระบบหรือสามารถเรียนนอกระบบต่อไปได้นะครับเพื่อให้เขาเห็นแล้วก็ให้เขายังเห็นความสำคัญของการศึกษาในระยะยาวที่จะเปลี่ยนชีวิตของน้องๆเขาในระยะยาวนะครับซึ่งอันนี้นะครับเป็นเป็นโจทย์ หลักๆที่ที่เราคิดนะครับในระยะเร่งด่วนและและระยะกลางส่วนส่วนระยะยาวก็คือเราเราอาจจะต้องมีระบบมอนิเตอร์ในระยะยาวต่อไปเพราะว่าผลกระทบจากโควิดเนี่ยหลายๆงานวิชาการหลายชิ้นนะครับบอกชัดเจนว่ามันไม่ได้กระทบแค่ปีนี้นะครับหรือปัจจุบันนะครับแต่มันจะอาจจะกระทบไปอีกสองปีสามปีนะครับซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ที่อาจจะต้องคิดต่อไปครับ
ร่องรอยโควิดยังอยู่อีกยาวนะคะคุณผู้ชมประเด็นหลักตอนนี้ก็คือต้องหาพิกัดตัวของเด็กๆเหล่านี้ให้เจอเป็นกลุ่มเด็กเปราะบางที่มีความเสี่ยงจะหลุดออกจากระบบดังนั้นข้อมูลจึงจำเป็นและสำคัญมากค่ะเราคุยกันต่อเรื่องนี้สำหรับการแก้ไขปัญหาแล้วก็โจทย์ที่เกิดขึ้นในภาพใหญ่ของประเทศด้วยนะคะบ่ายวันนี้ดิฉันอยู่ในสายกับรองศาสตราจารย์ดรนงเยาว์นวรัตน์ค่ะท่านเป็นหัวหน้าศูนย์พหุวัฒนธรรมและนโยบายการศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
อะไรคะก่อนอื่นเราพูดกันเยอะค่ะหลุดออกจากระบบหลุดนู่นหลุดนี่เอาเข้าจริงคำว่าเด็กหลุดออกจากระบบมันมีอยู่กี่แบบแล้วอันไหนเสี่ยงกว่ากันในสถานการณ์นี้ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างน้อยน่าจะจากที่ฟังมานะคะ จากการวิจัยเราด้วยน่าจะเป็นสักสองลักษณะ ลักษณะแรกคือหลุดออกจากระบบก็คือว่าออกไปจากระบบการศึกษานะคะ ซึ่งอาจจะอยู่ในระบบกศนหรือหลุดออกไปเลย ไปทำงานหรือว่าไปอยู่ที่ไหนกันแล้วแต่นะคะ นี่คือแบบลักษณะที่หนึ่ง ลักษณะที่สองคือยังอยู่ในระบบค่ะ รายชื่อยังอยู่ในระบบการศึกษาของประเทศไทยแต่ว่า หลุดออกจากระบบการเรียนรู้เนื่องจากระบบนิเวศการเรียนรู้ไม่ว่าในสถานศึกษาหรือว่าในบ้านเนี่ยไม่เอื้อให้เด็กเนี่ยเข้าถึงความรู้และเขาเรียกว่าบรรยากาศที่จะเรียนรู้ร่วมกันต่างจากที่เขาเคยไปอยู่ในโรงเรียนซึ่งมีเพื่อนและมีครูคอยช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ แล้วแบบนี้ในสถานการณ์โควิด แล้วก็หลังจากนี้เพราะโควิดยังอยู่อีกยาวเนี่ยอาจารย์คะ อันไหนที่จะมีความเสี่ยงแล้วมีแนวโน้มว่าจะเจอมากกว่ากันไอ้สองหลุดเนี่ยค่ะอาจารย์
โอ้คือประเมินยากว่าอันไหนจะมีมากกว่ากันแต่ดิฉันคิดว่าสองอย่างเนี่ยมันอยู่ด้วยกันและมันก็จะรุนแรงทั้งสองลักษณะนะคะเพราะว่า ข้อมูลจากกสศเนี่ยในปีหกหนึ่งเนี่ยเด็กที่อยู่ที่มีโอกาสจะหลุดออกจากระบบและหลุดออกจากระบบการเรียนรู้อย่างน้อยก็มีอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเรียกว่าเด็กซึ่งเป็นกลุ่มยากจนและยากจน
ค่ะ
มากที่สุดเนี่ยนะคะซึ่งจำนวนเด็กกลุ่มนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นเนื่องจากครัวเรือนยากจนเนี่ยขยายตัวจากเจ็ดล้านคนเป็นสิบหกล้านคนถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
ในช่วงโควิดระยะที่หนึ่งนะคะค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ เอาเข้าจริงการเรียนออนไลน์ที่เราพูดถึงกันมันช่วยได้ไหมคะอาจารย์
คือมันช่วยได้นะอยู่ที่ว่าเปรียบเทียบกับอะไรนะคะถ้าเปรียบเทียบกับว่า เด็กไม่ต้องถูกปล่อยไว้เฉยๆนะคะคือว่าหมายถึงว่าไม่มีระบบอะไรรองรับเลยเนี่ยการเรียนออนไลน์ก็น่าจะเป็นระบบที่ดีที่สุด
แต่ค่ะแต่ค่ะ
นะคะ ค่ะค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีครอบครัวที่พร้อมระบบออนไลน์ก็อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดก็ได้คุณพ่อคุณแม่อาจจะพาลูกเนี่ยไปสร้างการเรียนรู้โดยวิธีอื่นๆก็ได้นะคะค่ะ
ค่ะ แต่เห็นบอกว่าจากระลอกหนึ่งระลอกสองระลอกสามเนี่ยนะคะ ออนไลน์มันเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เด็กเข้าไม่ถึงการเรียนรู้เหรอคะอาจารย์
คือเพราะเนื่องจากว่าระบบออนไลน์เนี่ยนะคะถ้าเราพูดถึงวิเคราะห์ในประเทศไทยเนี่ยความจริงเรามีนโยบาย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมคะเราต้องเตรียมตัวเรื่องการเรียนออนไลน์เนี่ยมานานพอสมควรและคิดว่าน่าจะสิบปีก่อนที่โควิดจะเกิดนะคะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวอย่างอย่างอย่างพร้อมเพรียงว่างั้นเถอะนะคะมันเราถูกผลักให้เรียนเข้าไปสู่ระบบการเรียนออนไลน์ด้วยปัญหาของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ได้เตรียมตัวหมายถึงว่าคำว่าไม่ได้เตรียมตัวหมายถึงว่าตัวความรู้ต้นทุนของครูก็ไม่ได้เตรียมตัวองค์ประกอบคือ device ระบบต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมทั้งในส่วนสถานศึกษาแล้วก็ของบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้ระบบการเรียนออนไลน์เป็นทางเลือกที่ที่อาจจะไม่ได้สร้างการเรียนรู้ที่เข้มแข็งให้กับเด็กจำนวนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ รูปธรรมในเชียงใหม่เท่าที่อาจารย์สัมผัสและมีงานวิจัยในพื้นที่ในเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะในเขตเทศบาล
คือที่เราเจอก็คือว่า จากการงานวิจัยของเราในช่วงโควิดระยะที่หนึ่งนะคะว่า ระบบสนับสนุนของรัฐที่มาสู่โรงเรียนเนี่ยมันเข้าไปไม่ถึงเด็กก็คือว่า
ค่ะ
ดิจิทัลทีวีเนี่ยมันใช้ไม่ได้เพราะว่าเด็กไม่มีเครื่องรับ ค่ะ
อ๋อ
คือทีวีเนี่ยมาวางอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะแต่ว่าเครื่องรับของที่บ้านเด็กเนี่ยไม่มีเด็กไม่มีดิจิทัลทีวีโดยเฉพาะเด็กกลุ่มเปราะบางกลุ่มคนจนเมืองนะคะทั้งเด็กข้ามชาติและก็เด็กกลุ่มอื่นๆแล้วเด็กก็ไม่มี
ค่ะ
device แบบอื่นๆที่จะสามารถเข้าถึงดิจิทัลทีวีได้ที่ไม่ว่าผ่านโรงเรียนหรือว่าผ่านของแพลตฟอร์มอื่นๆที่กระทรวงศึกษาได้เตรียมเอาไว้ค่ะ
ค่ะมีโมเดลที่อื่นเขาแก้เรื่องนี้อย่างไรแล้วอาจารย์มองว่ากสทชเนี่ยจะหนุนไหมคะเพราะว่านี่เป็นลักษณะการเรียนรู้ที่กสทชเขาปักเป็นธงหลักเลยนะคะอาจารย์
แล้ว คือท่านในถ้าเราดูจากประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันอย่างกรณีของประเทศสิงคโปร์แล้วกันนะคะเขาก็เพิ่มให้เด็กเนี่ย สถานศึกษาแล้วก็เด็กกลุ่มเปราะบางเนี่ยเด็กยากจนแล้วก็กลุ่มยากจนเปราะบางเนี่ยเข้าถึงเขาเรียกว่าเข้าถึง Wi-Fi ฟรีก็คือว่าค่าบริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยฟรีทั้งหมด ของเด็กแล้วก็สถานศึกษาด้วยนะคะอันที่หนึ่งอันที่สองก็มีระบบส่งเสริมให้บริษัทที่อยู่ในระบบกสทช.ของประเทศเขาเนี่ยผลิต device อย่างเช่นคอมพิวเตอร์มือสองหรือว่าแท็บเล็ตต่างๆเนี่ยในลักษณะที่ราคาต้นทุนถูกเพื่อจะให้บ้านแล้วก็เด็กเข้าถึงค่ะ
อืม ค่ะอาจารย์คะคำถามสุดท้ายค่ะบนโจทย์นี้ความเปราะบางทางเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า ซึ่งมันก็ส่งผลเรื่องของการเรียนออนไลน์ก็อาจจะไม่เติมเต็มศักยภาพของเด็กเท่าไหร่นักเพราะมันก็เข้าไม่ค่อยถึงเนี่ยนะคะทำให้เด็กจำนวนมากจะหลุดจากระบบอาจารย์จำเป็นต้องมีหน่วยงานเฉพาะกิจอะไรมาเพิ่มเติมไหมกระทรวงศึกษาที่มีอยู่ฟังก์ชันหรือยังสพทหรือกสศเองทำข้อมูลได้อย่างไรบ้างอาจารย์ช่วยวิเคราะห์ตรงนี้หน่อยค่ะ
เราเลิกเลิกเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องตั้งหน่วยงานใหม่เนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปที่จะเสนอนะคะแล้วก็มันอาจจะใช้ต้นทุน ที่ไม่เข้าที่ไม่ถึงเด็กก็ได้นะคะ
ค่ะ
คือขณะนี้สิ่งที่เราต้องทำที่คิดว่าระยะสั้นเนี่ยนะคะก็คือว่าทำอย่างไรการจัดสรรงบประมาณของรัฐอย่างเช่นกรณีอาหารกลางวันเนี่ย ไม่ผูกติดอยู่กับสถานศึกษาก็คือว่าสิทธิการเข้าถึงทรัพยากรการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยขอให้ขอให้เปลี่ยนจากระบบเข้าถึงหน่วยงานของรัฐไปเข้าถึงสุดตัวเด็กโดยตรงไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวันอุปกรณ์การเรียนการสอนและอื่นๆแล้วก็เพิ่มเรื่องของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ device ต่างๆไปสู่ตัวเด็กนะคะอันนี้ที่ฉันคิดว่า รัฐบาลสามารถทำได้เลยเพียงแต่เปลี่ยนนโยบายอันที่หนึ่งนะคะอันที่สองสร้างความยืดหยุ่นระหว่างงบประมาณที่จัดสรรให้กับ เขาเรียกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็หน่วยงานการศึกษานอกระบบเพราะขณะนี้เด็กเนี่ยได้ไหลออกจากการศึกษาในระบบไปสู่นอกระบบแต่ว่าคุณครูและงบประมาณของการศึกษานอกระบบเนี่ยแทบจะไม่มีเลยมันตรงนี้ดิฉันคิดว่าท้าทายกับหน่วยงานภาครัฐระดับก็คือกระทรวงแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่จะไปหนุนช่วยให้การศึกษานอกระบบเนี่ยสามารถทำงานได้จริง
ค่ะ อืม ค่ะฟังจากที่อาจารย์พูดเนี่ยมันจะลักษณะโมเดลคล้ายๆบัตรประชาอะไรนะคะ
ค่ะ
บัตรคนจนหรือว่าแอปไทยชนะที่มันสามารถเข้าถึงตัวเด็กได้โดยไม่ต้องผ่านใครถูกต้องไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ก็เหมือนกับกรณีของผู้สูงอายุใช่ไหมคะว่าเขาเข้าถึงตัวผู้สูงอายุโดยตรงไม่ใช่เข้าถึงสถานสถานพยาบาลใช่ไหมคะอันนี้แนะนำว่าเด็กเนี่ยตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่แรกเกิดถึงหกขวบแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยขอให้มีสวัสดิการที่เข้าถึงตัวเด็กโดยตรงไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารกลางวันอุปกรณ์การเรียนรู้หรือว่าเรื่องอื่นๆเพื่อเขาจะได้
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เข้าถึงทรัพยากรเหล่านั้นโดยที่ไม่อิงอยู่กับหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ เอาละค่ะ เป็นโมเดลที่น่าสนใจนะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นงเยาว์นวรัตน์นะคะ คุณผู้ชม มีข้อมูลที่น่าสนใจ ปัญหาตอนนี้คือใครจะหยิบฉวยข้อมูลตรงนี้ไปใช้ที่ทำให้เกิดประโยชน์ได้จริงนะคะ ปิดท้ายนักข่าวพลเมืองซีไซส์วันนี้ค่ะ เราคุยกันเรื่องของการแก้โจทย์ออนไลน์ในจุดที่เขาเข้าไม่ถึงจริงๆ นี่มันโควิดระลอกสามแล้วยังเจอปัญหานี้อยู่นะคะ คุณผู้ชม จุดหนึ่งที่มีรายงานเข้ามาค่ะ จากพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ไร่ส้มวิทยาอยู่นู่นค่ะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จุดนั้นเป็นพื้นที่สูงด้วยค่ะ มีศูนย์การเรียนรู้อยู่ที่นั่น คุณครูปักหมุดเข้ามานะคะ บอกว่าปัญหาคือหลายครอบครัวค่ะ เข้าไม่ถึงเทคโนโลยี แล้วมันเสี่ยงที่จะทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการเรียนรู้เหมือนเมื่อสักครู่ที่อาจารย์วิเคราะห์เอาไว้ หลักสูตรเฉพาะกิจเรียกกันว่าเป็นแพ็กเกจเฉพาะของโรงเรียนเกิดขึ้นค่ะ ภาพนี้คุณครูสายลมลงพื้นที่ไปสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สอนกันนอกห้องเรียนเอาแบบง่ายๆผ่านการปลูกถั่วงอก แต่เรียนรู้หลายแขนงหลายวิชา เด็กได้ลงมือทำแล้วก็เรียนรู้เรื่องใกล้ตัวค่ะ แต่ว่าจุดนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่หลายเรื่องนะคะ ดังนั้นก็ปักหมุด เอส โอ เอส มาด้วย บอกว่าเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็ก กิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ศูนย์การเรียนไร่ส้มวิทยา ก็สามารถที่จะร่วมบริจาคไปได้นะคะ ผ่านหมายเลขบัญชี ห้า สาม เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด แปด ธนาคารกรุงไทยนะคะ เด็กๆที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นลูกหลานแรงงานนะคะ คุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเขาก็เจอภาวะความลำบากจากพิษโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ คุณเจษฎาคุณอนิสาอาจารย์คะ นี่เป็นภาพรวมนะคะ ปัญหาของเด็กๆยังไม่ทันจะเปิดเทอมแล้วค่ะ ปัญหางอกมาเต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะเรื่องของภาระด้านเศรษฐกิจสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกอยู่ในวัยเรียนเนี่ยนะคะเขาก็มีการจัดกลุ่มกันมาอย่างกลุ่มรอยต่อนักเรียนรอยต่ออนุบาลสามจะขึ้นป หนึ่ หนึ่ง ป หก จะขึ้นม หนึ่ง ม สามจะขึ้นม
ค่ะ
สี่ เนี่ยนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะ เป็นก้อนใหญ่พิเศษเลย ทีนี้ทางกสศเนี่ยค่ะเขาก็มีข้อเสนอเหมือนกันบอกว่าจะมีมาตรการในการจัดสรรเงินอุดหนุนด้วย แน่นอนสิ่งที่ตามมาก็ยังมีข้อกังวลอยู่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนตกสำรวจ
น่าสนใจที่จะอุดหนุนไปถึงตัวเด็กเลยนะคะ
อืม
เพราะเชื่อว่าข้อมูลพื้นฐานภาครัฐมีอยู่แล้ว ดังนั้นการจดส่งเงินตรงนี้ให้ถึงมือเด็กถึงมือผู้ปกครองเป็นโจทย์สำคัญค่ะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ